เวลาทำงานที่เป็นสัมมาอาชีวะ งานที่ไม่มีโทษต่อตนเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่น ก็มีความสุขกับการทำงานในปัจจุบัน การเมาเหล้าเมาเบียร์เนี่ย ฉลองกันเนี่ย การเมาของพวกนี้ เมาแอลกอฮอล์เนี่ย เมาแล้วมันยังมีเวลาหยุดมีเวลาส่างเนี่ย แต่เมาความคิด เมาความปรุงแต่ง มันเมาค้าง มันแห้งเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นเนี่ย เราก็ต้องสงสารตนเองบ้าง เราจะไปคิดจะไปปรุงแต่งมันทำไม ต้องมาหยุดตนเอง เพื่อมาอบรมบ่มอินทรีย์ให้ใจเราสงบให้ใจเราเย็น บางครั้งบางคราวเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ เห็นลูกศิษย์เครียดมาก เพราะลูกศิษย์ปฏิบัติก็จะเอาอย่างเดียวนะ เอาความโลภเป็นตัวนำ ถึงจะตั้งเป้าไว้ที่พระนิพพานก็จริงเนี่ยแต่พอเวลามาปฏิบัติจริงๆก็ ปฏิบัติด้วยความโลภ เอาความโลภเป็นตัวนำเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเสียสละเพื่อละเพื่อปล่อยวาง ท่านบอกให้พักผ่อนให้พักการปฏิบัติ เพื่อปรับอินทรีย์ให้สมดุลเพื่อให้อิริยาบถมันสมดุลกัน อิริยาบถมีตั้งสี่นะ ยืนเดินนั่งนอน ต้องทำให้สมดุลกันทั้งหมดนะ แต่เพราะว่าเอาความโลภเป็นตัวนำมันเลยเครียดนะ นั่งสมาธิก็อยากให้สงบ ไม่อยากให้ฟุ้งเนี่ย พอยิ่งไม่อยากให้มันฟุ้งมันก็ฟุ้งไปใหญ่เนี่ย ดังที่ว่าจิตคิดจิตไม่รู้ จิตรู้คือจิตไม่คิดนะ ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้ ยิ่งอยากรู้ยิ่งไม่หยุดคิด ต่อเมื่อหยุดคิดจึงรู้ จิตคิดมันไม่มีทางรู้หรอก มันไม่มีทางรู้สติไม่รู้สมาธิ เพราะมันมัวแต่คิดมัวแต่ปรุงแต่งมัวแต่ฟุ้งซ่าน จิตที่รู้มันจะเป็นจิตที่ไม่คิดไม่ปรุงแต่ง มันจะอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ยิ่งคิดยิ่งปรุงแต่งยิ่งฟุ้งซ่านก็ยิ่งไม่รู้ พอยิ่งอยากรู้มันก็ตามไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่หยุดคิดหรอกนะ อยากสงบ ไม่อยากฟุ้งซ่าน ไม่อยากปรุงแต่งไม่อยากเครียด ไม่อยากคิดเรื่องไม่ดี พอยิ่งอยากมันก็เหมือนกับยิ่งตามมันไปเนี่ย ไม่ได้ตัดณปัจจุบันเพราะเราไปต่อมัน สุดท้ายเราต่อเมื่อ หยุดคิดนี่แหละ จึงจะรู้ได้สติสมาธิก็เกิดนะ เราจึงต้องมาประพฤติมาปฏิบัติ ด้วยทางสายกลางของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่พระพุทธองค์เนี่ย ทรงปูทาง ไว้อย่าง ดีที่สุดแล้ว ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ตึงเกินไปก็คือการเพ่ง หย่อนเกินไปก็คือการเผลอ จะเพ่งหรือว่าจะเผลอ เพ่งก็คือเหมือนเครื่องยนต์เนี่ย ติดเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องมากเกินไปเนี่ย พอเร่งเครื่องมากเกินไปเนี่ย ไปได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย เครื่องมันก็น็อก พอน็อกแล้ว เบื่อทีนี้ ไม่อยากทำต่อแล้วเป็นคนป่วยป่วยทางกายไม่เท่าไหร่แต่ว่าป่วยทางจิตเนี่ย มันรักษายากเนี่ย ยิ่งตามอารมณ์ตามความคิดตามนิมิตตามเวทนาตามรู้สึกไปเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ถ้าพอไม่เพ่งมากก็เผลอมากทีนี้ เผลอก็คือตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก ตามความเคยชิน ไม่มาอยู่ตรงกลางเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไปสองทางเนี่ย ฝ่ายหนึ่งก็เร่งเครื่องมากนะ อยากให้บรรลุไวๆก็เหมือนกับการเพ่งมาก เป็นอัตตกิลมถานุโยคทำตนให้ลำบาก อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเผลอย่อหย่อนอ่อนแอนะตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก ไม่มาจับหลักจับประเด็นที่ ตรงกลาง พระพุทธเจ้าก็ทรงปูทางทรงวางพระวินัยทรงวางระเบียบการประพฤติการปฏิบัติไว้ให้ อย่างดีแล้วนะ อย่างประชาชนคนทั่วไปเนี่ยปกติทานอาหารวันละ3 มื้อ สำหรับผู้ที่บวช นักบวชก็ฉันวันละมื้อ ก็เป็นการเพียงพอเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้ในแต่ละวันแล้วเนี่ย ด้วยการพิจารณาให้เห็นชัดเจนว่าอาหารที่เราทานเข้าไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับตกแต่ง แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ คือการอิ่มเกินให้มันเกิดขึ้น ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพร่างกายนี้ เป็นผู้หาโทษมิได้คือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และก็ความเป็นอยู่โดยผาสุกจะมีแก่เรา เราต้องมีสติต้องมีพิจารณาบริโภคใช้สอยอะไรทุกอย่างเนี่ย ต้องพิจารณา เมื่อพิจารณาเนี่ย สิ่งที่มัน เป็นคุณมันก็จะเป็นคุณจริงๆมันจะไม่เกิดโทษเนี่ย เราทุกคนส่วนใหญ่กำลังเป็นโรคไม่รู้จักอารมณ์ ไม่รู้จักความคิด ไม่รู้จักความปรุงแต่ง ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราเกิดมาก็ต้องมีความคิดมีอารมณ์ เราพากันหลงในความปรุงแต่งหลงในสังขาร ก็เลยเป็นโรคหวั่นไหวไหวหวั่นต่อโลกธรรมทั้ง8นะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์เนี่ย มันก็เลยทั้งไหวทั้งหวั่น ทั้งหวั่นทั้งไหวเนี่ย สารพัดที่จะเข้ามา ดังนั้นทุกท่านทุกคนเนี่ยจึงต้องมารักษาโรคป่วยของเราที่เราเป็นอยู่เนี่ย ด้วยยาของพระพุทธเจ้าด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า อันเป็นโอสถที่จะเยียวยารักษาใจของเรา เราจะได้เอาร่างกายเนี่ยทำประโยชน์เท่าที่จำเป็น ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะไปทำลายระบบสมอง ทำลายร่างกายตนเองเนี่ย ร่างกายมันไม่ได้รู้เรื่องอะไร หาของไม่ดีใส่เข้าไปในร่างกาย ร่างกายก็เหมือนแพะรับบาปเนี่ย ลองคิดดู พอใจเราเนี่ยมันอยาก มันก็หาของที่มันชอบเนี่ยใส่เข้าไปในร่างกาย พวกเหล้าพวกเบียร์พวกยาเสพติดเนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ร่างกายมันก็เหมือนแพะรับบาปนะ แพะรับบาปก็คือ สิ้นอายุไขก่อนวัยอันควร จากเท่าที่จะมีอายุไข75ปี80ปี แต่มันก็ไม่ถึงนั่นเพราะว่า เครื่องมันน็อกก่อน ร่างกายมันแห้งก่อนเพราะ ใส่แต่ของไม่ดีร่างกายเลยเป็นแพะรับบาป ถ้าใจของใครไวต่อสีแสงรูปเสียงกลิ่นรส ลาภยศสรรเสริญนินทา เราต้องมาหยุดตนเองนะ ด้วยธรรมโอสถด้วยการเยียวยาใจด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ด้วยการรู้จักความปรุงแต่งของเราทุกคนนะ เราทำให้ง่ายอย่างนี้แหละมันก็จะดีขึ้น ไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่ากับมารู้จักและมาหยุดตนเอง จะได้หยุดเป็นทาสของความคิด ทาสของอารมณ์ทาสของความปรุงแต่ง ถ้าเรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องหยุดปรุงแต่ง เรื่องมันก็จบกัน ไม่ได้มีอะไร ปัญหามันหาเรื่องให้ตนเองเฉยๆสรุปแล้วปัญหาภายนอกไม่ได้มีหรอกเนี่ย ปัญหามันมาจากที่เรามีความเห็นไม่ถูกต้องเข้าใจไม่ถูกต้องปฏิบัติไม่ถูกต้องนี่เอง ต้องมารู้จักปัญหา ที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราทุกคน ที่มันเป็นชนวนเหมือนกับที่คนโบราณบอกว่า ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ยที่จุดขึ้นมา มันเผาบ้านทั้งหลังได้ เผาเมืองทั้งเมืองได้ ความคิดความปรุงแต่ง อย่าไปให้ความสำคัญมั่นหมายกับมัน อย่าให้มันมีอำนาจมีอิทธิพลครอบงำจิตใจ ให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย พากันถอนรากถอนโคน อวิชชา คือความหลงออกไปให้ได้ อย่างพระอรหันต์ พระอริยเจ้า ท่านมีความสุขจากการเสียสละ เพราะว่าท่านถอนรากถอนโคน สิ่งเหล่านี้ออกไป จิตใจของท่านไม่มีปัญหาหมดปัญหา ท่านเสียสละท่านก็มีอายุยืน แต่ถ้าท่านไม่เสียสละเพื่อประโยชน์เพื่อผู้อื่น เพื่อมหาชนส่วนรวม อายุท่านก็ไม่ยืน ทุกท่านทุกคนเนี่ยอย่าพากันมาเผาตนเอง ต้องรู้จักอารมณ์รู้จักความคิด เราอย่าไปวิ่งตามรูปเสียงกลิ่นรสลาภยศสรรเสริญ เราทุกคนต้องพากันคิดดูดีๆนะ อวิชชาความหลง ความคิด ความปรุงแต่งเนี่ย มันเผาเรา ความอยากความต้องการต่างๆมันมาเผาเรา ที่พุทธองค์ตรัสไว้เนี่ยทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อเนี่ย คนโลภคนหลงก็ไม่เคยอิ่มเต็มไปด้วยความทยานอยาก ไม่เคยอิ่มเต็มด้วยตัณหา การประพฤติการปฏิบัติเนี่ย เราอย่าพากันทำให้มันวุ่นวาย อย่างครั้งหนึ่งมีพระไปกราบหลวงพ่อพุทธทาสที่สวนโมกข์ แล้วกราบเรียนท่านว่า ผมอยากจะมาอยู่กับท่านอาจารย์มาปฏิบัติกับท่านอาจารย์ หลวงพ่อก็เลยถามว่า ท่านไม่มีวัดไม่มีที่อยู่หรือ พระรูปนั้นก็ตอบว่า มีที่อยู่ครับแต่อยากมาประพฤติปฏิบัติกับท่านอาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสก็เลยบอกไปว่า ท่านไม่รู้การปฏิบัติล็อกเนี่ย การปฏิบัติไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องไปคิดอะไร เราต้องรู้จักความคิดรู้จักอารมณ์อย่าไปวุ่นวายตามอารมณ์เพราะความคิดความปรุงแต่งมันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การปล่อยวางได้จึงจะเป็นความสุขอย่างยิ่ง ยิ่งปล่อยวางยิ่งว่างเบานะ ยิ่งรับเอายิ่งเป็นทุกข์ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งปล่อยวางยิ่งว่างเบา ยิ่งรับเอายิ่งเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่รู้จักความคิดความปรุงแต่งเนี่ยนั่นแหละคือการเผาตนเองตลอดเวลา เรากำลังสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวร สร้างภัยให้กับตนเอง ทุกคนต้องมารู้อารมณ์ของตนเองอย่างนี้ต้องมารู้ความคิดอย่างนี้รู้จิตรู้ใจอย่างนี้ พากันมาหยุดความวุ่นวาย คนเราทำได้อย่างนี้มันดีนะ เข้าถึงความพอดีพอเพียง ความมักน้อยสันโดษ